สวัสดีครับผมนายธนศักดิ์ปนโสตัวแทนจากกลุ่ม7จะมาทำการทดลองเรื่องโมเมนตัมเทียนไขนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีแก้วน้ำ2ใบที่ใช้เป็นฐานนะครับแล้วก็กระดาษรองเทียนไข2แผ่น แล้วก็เทียนไข2เล่ม กับเหล็กลวดที่ทำจากน้ำหนักเสื้อนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราต้องนำ เทียนสองด้านนะครับมาต่อกัน มาลนต่อเชื่อมต่อกันนะครับโดยมีเหล็กลวดอยู่ตรงขั้นตรงกลางนะครับขั้นต่อไปคือเราจะจุดเทียนไขทั้งสองด้านนะครับ เกิดการจุดไฟนะครับ จะเห็นได้ว่าเทียนไขกระดกขึ้นกระดกลงนะครับเนื่องมาจาก ผลของโมเมนตัมของเทียนไขทั้งคู่นะครับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับครับ